เป็นยังไงอาชีพนี่สำหรับวัยรุ่นรุ่นใหม่เฮาแนะนำเขาจะจักหน่อยมันคืออยู่บ่
อาชีพนี่ก็คืออยู่
บ่
แม่น
พอได้เงินไปโรงเรียนย้อนอยู่บ่
พอได้เงินไปโรงเรียนญ้อนอยู่ บ่ได้ขอเงินใช้ดอก
มื้อนี้ บ่ได้ขอเงินใช้
แม่นจ้ะ
มีเก็บหลายแล้วบ่
ก็ <laughs>
คิดฮอดเด้คิดฮอดบ้านอีสานเก่าดอกเฮาเดิม อยู่ทางทงกระเสริมสุขหักแพงดอกพงเสือ สิไปเหนือหรือใต้ทางใดกะม่วนซื่นพี่น้องเอ๋ย ลงเฮือนไปมีแต่พวกพี่น้องบ่ย่ำย่านหมู่โพย มันได้ทุกข์ยากหายก็พ่อได้แบ่งกันกิน คนเฮามีศีลธรรมหากอยู่น้ำดอกกันใด พุ่นบ้านพี่นี่บ้านน้องปองดองหักแก่นพี่น้องเอ๋ย ถึงย่ามทุกข์ยากแค้นเฮาว่านเอิ้นแม่นซอยกันสั่นตัวพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับเลยครับเพิ่นว่าเดือนสิบเอ็ดหัวล่มตองเดือนสิบสองเฮาลอยกระทง น้ำหมอกลงห้วยพื้นเขาดอกก้มเริ่มเกี่ยวกำ หกพฤศจิกาตลาดงัววารินชำราบนะครับช่วงนี้หลายหมองหลายบอนก็เริ่ม เกี่ยวเขานะครับอ่าได้เงินได้คำมีโอกาส เกี่ยวเขาออกแล้วมีพื้นที่ซื้องัวนะครับไปเลี้ยงไว้ ราคางัวช่วงนี้กับบ่แพงปานใดนะครับขายให้ทุกโต ราคาแบบธรรมดา เปิดทุกพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวพาไปถามราคาด้านใน นะครับ หลังจากที่ไปเที่ยวภาคอีสานมานะครับไปมีโอกาสได้ไปหนองบัวลำพูแน่ อ่าร้อยเอ็ดแน่นะครับราคางัวเขาก็ยังพอๆกับบ้านเฮานะครับ ก็สิไปอีกหลายหมองนะครับพี่น้องคอมเมนต์ไว้อยากให้ผมไปตลาดหยังอยู่จังหวัดใดแล้วก็เปิดมือใดนํนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากในห้อยเลยนะครับถือว่าสำคัญเลย นะครับ อันเฮามาขายอยู่ตลาดโอเคนะครับคนอาจจะมาเบิ่งประมาณสองสามร้อยห้าร้อย เพราะเผลอเฮา โชว์กล้ามดากยืนอยู่กับงัวเฮานี่ มีคนมาถามอาจจะบ่ถึงสิบบ่ถึงสิบคนนะครับแต่ว่าคันทายผ่านนี่นี่ ยูทูบเบอร์ที่เขาไปทายนะครับ แน่นอนละช่องนี้อาจจะเบิ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นมันมีโอกาสได้ขายค่อนข้างจะสูงนะครับ สิ่งสำคัญนะครับสมัยนี้มันโลกออนไลน์ก็อยากฝากในห้อยว่า ให้เขาทายดีกว่าจูงงัวเมื่อย่างหน่อยได้รับโทรศัพท์อาจจะได้ส่งใกล้ๆบ้านก็ได้ นะครับ และสำหรับในห้อยรุ่นเก่าๆที่แบบบ่มีเบอร์นะครับ บ่ยากเบอร์นั่นนะครับ ให้เมียเขียนใส่แอลไว้ที่เปิดทายให้ก็ได้ถ้าอยากทาย และที่สำคัญนะครับทายตลาด ทายจักตัวก็ได้ทายฟรีแต่คันเอิ้นพวกยูทูบเบอร์ไปคอกไปเคยเอิ้นนะครับเสียเงินเด้อแล้วก็เสียหลายนำพันหนึ่งสองพันสามพันเพราะว่ามีค่าน้ำมันน้ำมันเขา เอาฝากไว้เอาหลายเท่าละมื้อนี้ ค่ารถค่าเรือค่าเหือค่าไฟเออค่าของค่ากิน อ่า ไปละครับ อ้อยังนอบาทเนี่ย เอาย้อนยุค ย้อนรอยคิดฮอดคิดถึงจังหน่อยนะครับผู้ใดเคยเล่น
อืม
เปิดให้ไว้เลยนะครับสำหรับคนที่ถามมาเด้อ อ้ายทายหูยาวๆให้เบิ่งแน่นะครับ
เออนี่นะครับนี่นะ
ทายเด้อนี่ท้องไว้
ดั้งเดิม บอครับแยกลูกครับพร้อมผสมขึ้นแล้วทีนึงขึ้นนั่นละ
สูงย่างเด้อโค้งสร้างนี่สูงนาโนก หูเลยปากเป็นลูกกระทบเด้อนะครับบ่มันสายพันธุ์ น้ำแรงอยากได้
สี่แปดครับสี่แปดแยกลูกเพิ่นออก
แพงปานใดตัวนี้
บ่แพงครับบ่แพง
สี่สิบแปดราคาอยากเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายเบิ่งยิ้มเบิ่งดากเบิ่งหางจักหน่อย พุ่น หางขอดพื้นเลยนะครับ หีเพียงปากคนขายนะครับความสูง
ครับครับครับ
ราคาบ่สูงปานใด
บ่สูงครับบ่สูง
ได้มาลูกหนึ่งบ่
ลูกหนึ่งครับลูกหนึ่ง
ว่างอยู่เนาะท้อง
ว่างครับท้องว่าง
นุ่มถือเต่านะครับสะดืองามลำปีลำดากบ่เปลี่ยน
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บูดเต็มอัตรามาตัวเดียวนี่บ่ เขาเบอร์น้ำ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดสองห้าเก้าครับ
บ้านน้ำครับ
งัวเขตอยู่ตำบลเดือนใหญ่ครับ
ยะใหญ่
อยู่บ้านงิ้วตำบลเดือนใหญ่
สีเมืองใหม่
ครับครับ
ตัวนั้นก็แม่นบ่
แมนครับหนาเปิดแม่สาวครับม่านสามปี
ร้อยห้าสิบมีเนาะ
กว่า ร้อยห้าสิบบวกครับขึ้นมาความสูง
ความสูงนะครับสะดืองามเด้อ
สะดือดีครับ
แข้งขาใหญ่แห้งโอ้ยหนาแห้งเด้อ
บามัน ห้าแปดครับตัวนี้
เปิดราคาก็บ่สูง
บ่สูงครับบ่สูง
ลูกกระทบงามๆครับหูพอดี
เออ โอ้พอดี
นาโนกกระบาลงามนะครับ
ครับ ครับงัวเก่างัวผู้เฒ่า
โอ้ แม่สาว
แม่สาวครับแม่สาว สมสองเดือน สมโตสมโต
สมมาแล้ว
สมเดือนสองเดือน
สองตัวเด้อของอ้ายเพิ่น
สมโตสมโต
เบอร์โทรตามขึ้นนั่นนะครับ
ครับ
มีรถส่งอยู่บ่
รถส่งบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวจังคุยกันก็ได้ครับ
เอาเดี๋ยวค่อยคุยกัน
มันก็มีจะคุยกันถ้ามักก็คุยกันได้
ขอบคุณครับผม
เออ
ห้าพันต่อได้
กว่าเท่าใดกว่า
ห้าพันห้าพันเจ็ดหมื่นห้าพัน
เจ็ดหมื่นกับห้าพันนะครับแม่ลูกลูกแม่ ลูกไปแหลกมันบ่
ลูกตัวแรกแม่ม่านเลย ผ่านรอบสองรอบแล้ว
ไว้อยู่บ่ลูกมัน
มีมีใบ
ลูกนี่บ่
แม่นเคเอสามหนึ่ง
เอกสารมีเด้อลูกเคฟสามหนึ่ง
มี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  เออมีมี
ลูกงามเด้อลำปีลำยังบ่เป็น
ว่าเป็น
แม่ผ่านรอบจักรอบ
สองรอบละ
เจ็ดห้า
แม่น
ราคาเจ็ดหมื่นห้านะครับไปหาสีนี่อยู่งามๆเด้อสดๆจักหน่อย
ต่อได้
สองในท้อง สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวก แม่ ลูกประมาณร้อยยี่สิบบวกขึ้นกัน
ลูกงามลูกงามหูพร้อม
โอ้งามทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ
สดลูกแรก
ไปหาสิ่งงามๆจักหน่อยนะ เอกสารครบ เบิ่งถ่ายลูกจักหน่อยครับ กกหางไง เอา หางบ่ถึงผืนปานใด
ขายทั้งเฟซเลย
จักหน่อยแม่โค้งจักหน่อย
พอ
วัดแล้วบ่ ตัวไหนอีก
เบิดแล้วเบิดแล้วครับตัวนั้นบ่ออกหรอก บางนี้ตัวนึงยังอยู่นี่ว่าซั่น
ร้านไปไหนผู้
สองหมื่นกว่า
เอานี่ตัวหนึ่งเด้อผู้สองกว่า
สองหมื่นสี่พัน
ถามเอาเบอร์มาหัวหน้า
ฮะ ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์สองสามห้า แปดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด
บ้านน้ำครับ
ท่าผู้ศรีนั่นล่ะ
ท่าโพธิ์ศรีพิบูลมังสาหารอุบล
บ่บ่บ่ท่าผู้ศรีเดชอุดม
ท่าโพธิ์ศรีเดชอุดมนะ
เออ
มีรถส่งฟรีอยู่บ่
มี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 
ฟรีให้จักโล
ร้อยโลนี่แล้ว
ฟรีจักร้อยโลนะขอบคุณครับผม สาวงามๆเด้อ เบิ่งครับเนื้อโต ลำปีลำดากบ่เป็นสะดือใส่ได้พอดี สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวก เครื่องดำ ขึ้นแล้วบ่
สมแล้วมาสมมาแล้วสมมาแล้ว
สมมาแล้วเด้อนะครับขึ้นแล้วก็สมมาแล้ว
คมตัวมาแล้วเดือนกว่าๆแล้ว
อยากเขาได้อยาก
สามสามครับเปิดราคา
สามสิบสามนะครับราคา
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
บ้านไหนครับ
พี่บุญครับพี่บุญ
ตัวเดียวสมแล้วบ่
สมแล้ว
งามเด้อนะครับแม่นี่ไผหาอยู่ พอได้อยู่ราคากับบ่แพง สมให้อีกต่างหาก
ต่อรองได้
จัดเบอร์ครับเบอร์
ศูนย์เก้าแปด สี่ศูนย์เจ็ด สามหกหนึ่งเก้าพี่บุญมั่งสาหารครับ
ครับ ฮอตตะพานจักรอบก็
กำลังเดือนกว่าๆครับ
ผ่านรอบหนึ่งยังว่าประกันเนาะครับผ่านรอบหนึ่งยังบ่เห็น
ยังยังยังครับยังบ่ทันบ่บ่ทันได้กล้าประกัน
มีรถส่งให้อยู่บ่
มีอยู่ครับมีอยู่
โทรหาเพิ่นเด้อนะครับ
ถ้าบ่ไกล
สดสดงามๆครับหน้าตาเบิ่ง ส่งดีอยู่แม่นี่ตื่นๆจักหน่อย
งัวบ่เคยเข้าตลาด
งัวหน่อยงามคูนะครับเปิดคูเด้อ ตัวหนึ่งเศร้าล่ำปีเลยตัวหนึ่งบ่เป็นนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบทั้งคูเอาเบิ่ง
อ่า
ราคาอยาก
ห้าหมื่นสอง
สองตัวนะ ห้าสิบสอง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แม่สาวเด้อนะครับ ให้กำลัง สิปั่นนะครับ
ลูกพริกแดง
ตัวนี้บ่
อืม
แม่นี่ลูกพริกแดงนะครับร้อยสามสิบห้าได้นะครับตัวนี้ประมาณร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
ห้าสิบสองบ่ขายขายหน่อยก็นั่น
เบิ้งถ่ายเบิ้งเครื่องเบิ้งยิ้มเบิ้งดากเบิ้งแข้งเบิ้งขา โอ้ช่วงนี้เกี่ยวเข่าออกนะครับแดงแดงอยู่หน้าห้อง สองตัวกับพ่อได้มีมูด้วยเหรอ
ซื้อคู่นี่ตอนยังไม่หมู
บ้านได้ละพ่อ
มันม่วงเด็ด
เอาเบอร์มานำครับ
ศูนย์แปดหก ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งหกหนึ่งแปด
ส่งฟรีให้จักโล
ส่งฟรีสามสิบโล
มิตรอบตกับพ่อ
เออ
ขอบคุณครับ แม่ลูกลูกผูงามๆนั่นหนาเลยลูกดู เอกสารยังลูกมัน
บักเอ้ยบักนอกมาตลอด
มีอยู่วะ
ไหวบ่ได้เอามาแล้ว
ลูกมีใบเลยนะหลอดที่เหลือหนาปานนี่ บ่ติงเลยเนาะ
ครับ
อยากก็ได้อยากแม่ลูก
แม่ลูกแสนสอง
สมยิงแล้ววะ
สมแล้วครับ
ประกันแล้ววะ
ประกันยังได้เหรอครับ เขาก็สม เดือนกว่าเขาสองเดือน
แม่สูงร้อยสี่สิบหน่อยๆนะครับลูกร้อยยี่สิบบวก ลูกส่งดีเด้อพัฒนาเป็นพอพันธุ์ได้นะครับ เขาพุดมาให้แล้วหนาปึ๊ด หางไงถ่ายงาม ไข่ดำเครื่องหน่วย คนขายยังดำเบิดหน่วย โอ้ส่งดีงามจับได้ใบได้เด็กหน่อยไม่ตะมัก เปิดพอได้อยู่นะครับ แสนหน่อยๆแยกอยู่บ่
แยกคือกันนะครับ
ได้ก็ได้น้ำลูกมันนี่แหละ ขอเบอร์น้ำครับคุณนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่ห้าศูนย์ศูนย์หกสองครับ
บ้านนะครับ
ตะการครับ
รถทรงมี
ตะการครับ
รถทรงมีนะครับ
นี่ครับ
โทรหา ขอบคุณครับ ต่อ เอฟ ซี วัยรุ่นมาจากเมืองจีน มาซื้อป่ะครับ
มาซื้อครับได้แล้วครับ
ได้แล้วบ่ ไม่ราคาเขาได้ซื้อไป
สามหมื่นห้า
สามห้าถึกใจอยู่บ่
ถือใจอยู่ครับ
บ้านใดพ่ออยู่บ้านใด
น้องไม่ใจครับ
อำเภอใดเนาะบัดนี้
โนนคูน
นนคูนศรีสะเกษ
ครับผม
โอ้ราคาเป็นยังไงรอเบิ่งมื้อนี้
เออราคากับพอฟังอยู่
พอฟังอยู่
ครับ
ยังเลี้ยงอยู่บ่หลายอยู่บ่อยู่คอก
สามงัว
สามงัว พอได้เกี่ยวหญ้าอยู่ตัวนี้
พอได้เกี่ยวอยู่
เอา เป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม
วัยรุ่นครับยังวัยรุ่นอยู่อายุเขาได้ก่อนสิบแปด
เอ้ยสิบแปดป้ายมันดอก
ท้องแล้วบ่
บ่ครับ
ขึ้นแล้วบ่
กาดสิขึ้นมาแล้วครับ
แดดมาเริ่มหัวเริ่มแดงแล้วมันกระป๋อม เพียวๆเด้อแม่สาวไก่ผสมนะครับ ร้อยสามสิบห้าได้อยู่ อยากเขาได้
สองหมื่นห้าพันห้าครับ ลดได้
หา ไม่ เดี๋ยวเด้อไม่ก็คือไปไปลุมเนาะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับ ได้ยินมันเนาะเอาไม้ไว้กระเป๋าคน มักบอครับเอา งามอยู่เด้อนะครับ ลำปีกับบ่เปลี่ยน เบิ่งส่งหน้าตา เบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
กันทลาลม รถส่งมี
แมนครับ
โทรหาบันเดอร์นะครับเปิดตั้มแล้วนะครับ ส่งให้จักโล
ส่งให้ฮอดร้อยเอ็ดครับคือเก่าครับ
โอ้ย ปักหลักตลอดเอ็ด
ฮอดหมู่บ้านทับทิมสยามเลยครับ
บ้านเจ้าของอยู่หัน
บ้านเจ้าของ
อยากเท่าไรอยาก
สามหมื่นห้า
ท่องว่า
บ่ในเชิง
สามหมื่นหานะครับท่องยังว่าง
แนงมาแดงเรื่องเลียดนี่
เพิ่นเด้อนะครับในห้อย ใส่ใส่โซ่เวทมนต์กันนะ โอ้ยเวทมนต์ ร้อยสี่สิบมีนะครับความสูงลำปีลำดากบ่มีก็หางไงเครื่องดำแข้งขาดี
นั่น
สะดือครับเอา
<laughs>
พ่อมีพ่อใส่ได้ไทยกลางแม่สาว
อืมเกี่ยวคอแล้วเซิง
ขึ้น ขึ้นพร้อมสมแล้วนะครับ ขอเบอร์มาพ่อ
ศูนย์หก หนึ่งสามโต สี่สามสองสี่แปด
รถส่งให้จักโลฟรี
ฮะ
ฟรีจักโล
เอา
สองร้อยโลบ่
เอาลอยโลนี่ฮะ
ร้อยโลนี่บ้านใดพ่ออยู่บ้านใด
ตำบลหัวเรือกี่เล็กหัวเรือ
ขี่เล็กหัวเรือ พ่อใหญ่ซื้อหยัง
นายบัวเรียนกันกะ
ยิ้มจักบาท ยิ้ม งัวเสียหยองนะครับ
ครับผมมาหาในหยอง Channel ครับ
เมื่อยหลายนี่นั่งเศร้ามีแห้งอยู่โซฟานี่
ครับสบายครับมาทัน
วิไผเอาหนีเชื่อโซฟานี่
ขอน ขอนสองแสนวิวสักสามแสนมาเนี่ย
นั่น
สองแสน
ราคาอยาก
sub สี่หมื่นเก้าพันห้าห้อง
แม่ลูกลูกแม่นะครับสี่เก้าห้าร้อย
บ่แดงแต่แขว
มักบอ
สุดยอด ให้มากกระทั่วมาได้
ลูกแรกบ่เสียหยองคือสิสดสด
ลูกจุมันลูกสองครับ
สมอีกแล้ววะ
ลูกสอง ย่างย่างย่าง
ยังนะ
สดดีแดงดี
สูงร้อยสามสิบห้าบวก
ครับผมโดยประมาณ
โค้งจักหน่อยลูกแม่เด้อ
ลูกแม่ครับสี่หมื่นเก้าพันหาห้องคือดอกต้อได้อีกแปดว่า
พ่อสื่อพ่อเลี้ยงของเราอยู่
พอสื่อพอสื่อราคาเกษตรกร
เครื่องดำสะดืองามล่ำปีล่ำดากบ่มี
บ่มีครับบ่มีลำดากลำตดดอก
ตุ่มยังกับบ่มีมีแต่ตุ่มอยู่ดากคนขาย
แม่นครับตุ้มมีดากคนขายก็มีนะครับ ดากมือกล้องมีอยู่ ดากงัวแดงนั่งดิด
เครื่องกระดำดี เครื่องคนจูงแห้งดำ
บ่ดำเนี่ยเชียงสมพูของตอง
น่ะเบอร์มาไอ้
ราคาประกันน้ำนี้ให้ทุกตัวทุกอย่าง
เบอร์มา
ศูนย์ เก้า เจ็ด
ครับ
ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงผู้แสบผู้สาวไม่แห้งนั่งใหม่โทรมาได้ซื้อขายได้ทุกอย่างนะ
โต ส่งฟรีให้ยักโล
ส่งพี่ทั่วประเทศไทยเลยครับราคาได้กัน
โอนไปหอดอมก๋อยพุ่น
ทั่วประเทศไทยบ่ได้ว่า
ไล่วันไหนเสียหยังตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันห้า
ฮะ
สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นแปดพันห้าไหมล่ะ ห้อง
สี่แปดห้าร้อยไปขุดเขามันสันบ่
แมน ขุดเรียบร้อย
โอ้ย
นี่ห้องห้องเก้าพันครับ
ขุดเขาให้นะครับ
แมนห้องห้อง
มักบอไทยกลางลูก
ต่อได้ผมไม่ได้ว่าขายปันไหน
แม่ลูกลูกแม่
ก็ห้องห้องจะลูกแม่นี่มันใหญ่ไปเรื่อยเลยนี่
ขุดเขานะครับ มีสองโคมนี่เด้อ
ลูกกินนมลูกกินนม
ไทเบอร์แล้วน่าย
แมนศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ดโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
หก แม่ลูก
อยากได้สองหก
เออ
มันม่านหรือมันขี่อยู่นี่นี่
บ่บ่ฮู้คือกันบ่ม่านดอกเพราะว่าลูกมันน้อยอยู่
โอ้ยมันคือทองไงแท้
<laughs> จักแล้วบ่ฮู้
งัวเลี้ยงเด้อนะครับลูกผู้ลูกยังน้อยแต่ว่าท้องไงแห้ง
เดี๋ยว เออ เออ
นั่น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 
สูงเมตรสิบ
สะดงสะดือก็มีเนาะ
มีมี
ราคาอยากเบอร์โทรพ่อเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดสาม เจ็ดสามหก ห้าศูนย์เก้าหก พอยี่แปดทุ่งสี
มีรถส่ง
มี
คือผู้ขายให้เพิ่นมึงหันเพิ่นต่อ
เพิ่นต่ออยู่ที่เพิ่นต่อสอง
มันหลุดหลายโพด
ไม่รู้หลาย
โอ้ยบ่ย่างหยัง
<laughs>
เอาขายได้ขายขายบ่ได้จิ้วจุง
เออ
ต่อไป
เอาเอา
เล่ก็มีเด้อนะครับ เล่แท้แล้วก็เล่ทุกสนามนำ บุ้ยของแถม
มีมีตัวเดียวได้แปดกูมู
ถ้าเลี้ยงไม่นานๆนะครับมันสิออกเกล็ดคือลินนี่ทั้งหลังเริ่มมีเกล็ดละ
เอาวัวแดงแรงฤทธิ์ครับ
โอ้ย
เขาจี้เขาจี้
ขอบคุณนายหลายๆนะครับ เอฟ ซี เลี้ยงข้าวปั้นญี่ปุ่น ค่าไข่ ต่อไปนะครับถ้าเกล็ดมันเต็มโตนะครับต้องผูกไว้แล้วมันลงน้ำเสียไปคือมานิ่นมังกรนี่เกล็ดเริ่มออกแล้ว ห้องคักห้องเนี่ยจ้ะ
เออมันห้องแน่ล่ะ
ห้องคักฟันนี่ก็บ่ดากสวดเนาะดากยังแหลมมือเก่า จะได้เท่าไหร่ก็
อืม ว่าหมื่นแปดนี่ล่ะเออ
หมื่นแปด ขอเบอร์น้ำแน่หมื่นเบอร์
อ่า ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่เจ็ดสี่หนึ่งห้าศูนย์
ไปแยกลูกมันสมองคือห้องกากา
แยกโลกเดี๋ยวนี้
สูงนี่ละแล้วเล่าร้อยสามสิบแยกลูกลูกแรกมันละเบิ่งส่ง
แม่นครับแม่น
มันส่งนี่ละเล่นั่นไปถามหาเนื้อหาหนังมองดากมันบ่มีดอก มีแต่เล่มแหลมมึงสิละ เออ พ่อได้บอกเผาโยนใส่ ผ้าบอกเผาอะไรอยู่เนี่ย บ่อยู่ซื่อๆนะครับ
เออมันกำลังหาลูกมันซื่อ
ราคาอยาก
ผมอยากห้าสิบหกไปใกล้ๆครับหัวหน้า ห้าสิบหก
ประกันทองบ่
ประกันท้องพร้อมคลอดเดือนนี้
จักเดือน
ท้ายพุ่น อ้าวมันเก้าเดือนเสร็จเสร็จเก้าเดือน
เอ้าสิออกแล้วบ่อยู่นี่
บ่เบิดไปรวม ครับผมนี่ประมาณอีกอ่าสองอาทิตย์
เบิ่งขับหนุ่มไข่แล้ว ใกล้สิออกแล้วเด้อราคาเท่าใดก็
ราคาผมจะเอาหาหก
ใบอยู่ในท้อง คือทับมา
ใบแต่ว่าบ่ได้เอามา
ประกันท้องมีใบเด้อนะครับ
มันได้บ่ได้เอามาประกันขาโทกประกัน
สูงใหญ่แห้งเด้อลอย
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ครับประมาณนั้นเลย ล่อยางยุ่มดากมันไว้สองเส้นมันสิออกก่อนใกล้แล้วนะครับเก็บผักอีเลือดได้เลยนุ่มไข่เหรอ ไทยไงงามๆเด้อเครื่องดำเต็มๆนุ่มไข่แล้ว
ไทยใหญ่ประมาณเฮา ทำไข่แล้ว
ตัวเท่าไรในท้องมัน
แต่ว่าขันว่านะเจ้าของเพิ่นว่าตัวแรกเด้แต่ว่าถ้าหมู่เพิ่นว่าตัวที่สองในท้อง
โอ้ครับผม
ถ้าเบิ่งเอา ผม
น่าจะถือเต้านุ่มมาแล้วล่ะตัวที่สองละ
บ่บ่เพิ่น แต่ว่าเบิ่งเพิ่นว่าตัวที่สองแต่ว่าผมว่าตัวแรก
บ่
เพราะว่างัวงัวเอื้อยให้มาฝากมาขาย
มาตัวเดียวนี่บ่
แม่นบ่ได้ขายคือเอากลับแล้วว่าซั่น
ขอเบอร์มานำครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ว่าเงี้ยวๆ
แปดหนึ่งหก
ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดสี่
โทรหาอ้ายเพิ่นเด้อไก่ออกล่ะเฝ้าโทรก่อนมันสิออก
พร้อมคลอด
เก้าเดือนเดือนหน้าออก
เดือนนี้ครับ
เดือนนี้พร้อม
แม่น
เอาล่มล่มไข่ล่ะไก่ได้เลือกงามงามดี
ประมาณสองอาทิตย์นี่ละ
บ้านได้ล่ะครับ
ผมอยู่กันทะล่มครับ
มีรถส่งให้อยู่บ่
มีครับ
ฟรีให้จักโล
พี่ลอยโล
ครับผม เอาจักสองสี่นะครับสูงร้อยสามสิบ แยกลูกหรือไม่สาว
แยกลูกครับทับแล้วสามเดือน
ยังไม่ได้ประกัน
ยังครับบนขายราคาทับแล้วครับ
เครื่องดำดีครับสีเม็ดข้าวเปลือกสูงประมาณร้อยสามสิบ ทับให้แล้วเด้อ
ครับ
เท่าได้ก็อยาก
เจ้าซีครับ
โอ้บ่แพงสองสี่เด้อนะครับงัวเลี้ยง
สองซีครับ
มักบ่
เนี่ยลูกแรกครับ
ติดโบดติดหยังอยู่เด้อเครื่องดำขาดำใบหูขอบดำดำ เนี่ยโตใส่ได้เลย ตัวไหนอีกไอ้ หลายปานไหนนี่สีงามๆนี่
ตัวนี้สามหกครับ
เอ้าก็ยังบ่สูงปานใดสมอีกแล้วบ่ขึ้นมาแล้วบ่
ขึ้นอยู่แล้วนี่ครับ
กำลังขึ้นพร้อมนะครับ
กำลังขึ้น
ผู้ที่ถามมาเด้อทายอันกำลังขึ้นให้แน่นี่ทายแล้วครับนี่สูงร้อยสี่สิบประมาณสี่สิบกว่าๆ
อยากลูก จะยก มีเมือกยังไหลอยู่
กำลังขึ้นนะครับพร้อมสม
เมือกไหลอยู่เสา
งามดีเด้อสะดือล่ำปีก็บ่เป็นนะครับ
ว่าครับ
สาว
ว่าลูกสองครับ
โอ้ลูกสองเบิ่งสดๆนะครับ
ครับ
ขึ้นแล้วนะครับ
เห็นแล้วครับ
เอายืนนิ่ง
เชือกครับเชือก
ๆมักบอ แม่นั่นนี่
สีเม็ดขามสุก แม่นั่นเปิดไปสามหาครับ
สามหาแม่นี่ เครื่องดำๆนี่เครื่องใหญ่ๆนี่
อืม
ร้อยสามสิบมีความสูง สะดือเงาๆ
ครับนานกนก
โอ้ยเครื่องใหญ่ครับแก
อ่า
ลูกกระทบใบหูจักหน่อยนะครับใบหูดำ
นกนานกนก
เครื่องดำ มี
โค้งสากไงครับ
สามเสือนี่บ่
แน่นครับ
เบอร์น้ำไอ้
ศูนย์เก้าแปดหกหนึ่งหกสามสามเก้าหกครับ
บ้านน้ำไอ้
ทักการครับ
รถส่งฟรีจักโล
แต่ต้องคุยกันครับ
ราคาส่งคุยเอาเด้อนะครับ
ครับ
งามอยู่ราคากับพอได้มือนี้บ่สูงปานใดนะครับ
ครับ
ซ้ำงัวหาเลี้ยงเฝ้าซื้อก่อนจะขึ้น ใส่ใส่งัวอีหลา
บ่มีจ้า
เอออีหลากับอีหลาบ้านไหนอีหลาอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านบกขี้ย่างกันทรารมย์ค่ะ
มาเรื่อยเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็นเหลืองๆเรื่อยๆเลาะอยู่นำมื้อนี้นะครับ อยู่อายุอยู่ปอใดอยู่มอใด
อยู่มสามจ้ะ
มาขายแต่จักปี
แต่ ขึ้นมหนึ่ง
ขึ้นมหนึ่งก็มาสองสามปี
จ้ะ
เป็นจังไดอาชีพนี่สำหรับวัยรุ่นรุ่นใหม่เฮาแนะนำเขาได้จักหน่อยมันคืออยู่บ่
อาชีพนี่ก็คืออยู่
บ่
แม่น
พอได้เงินไปโรงเรียนย้อนอยู่บ่
พอได้เงินไปโรงเรียนย้อนอยู่ บ่ได้ขอเงินใช้ดอก
มื้อนี้ บ่ได้ขอเงินใช้
แม่นจ้ะ
มีเก็บหลายแล้วบ่
กะ <laughs>
สิเก็บไปเฮ็ดนมบ่ยะนี่
ก็สิจังสันละคิดว่า
<laughs> เฟซเฟซฝากเฟซนะ
เฟซซื้อโอเหลิงค่ะ
หาเอาเด้อเจ้านะครับเป็นกำลังใจให้น้องมันก็เจ้าหลานนะครับได้หอยรุ่นใหม่โอ้ยถือว่าสุดยอดได้บ่ได้หาเงินไปโรงเรียนนั่นบ่ได้ขอเงินโรงเรียนเนาะ
จ้ะ
หาเองแล้วเก็บพร้อม
แมน
พ่อเราว่าคาเฮ็ดนมเฮา
ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอีกหน่อยนึง
ขาดหลายในอันลุงสิเติมให้
<laughs>
ขาดหลายอยู่บ่
ขาดหลายเติบอยู่
เอาเคอเอาคางนึงก่อนไปยังล่ะ
<laughs>
เช็ดคางนึงก่อนบ่ได้บ่
บ่มันต้องเฮ็ดถึงสองตัว
บ่โอ้ยไงขึ้นมางามเด้อนี่อยากอยาก
สามหมื่นห้าพันหาครับ
จักเดือน
ห้องม่านหกเดือนกว่าครับ
ประกัน
รับประกันท้อง
โตเท่าไรในท้อง
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
สูงเท่าไร
ห้อยสูงว่ามันร้อยสี่สิบขึ้นอยู่บ่ครับ
สี่สิบถึงสี่สิบห้ามี
ครับ
เบื้องหน้าตาจักหน่อยนะครับ
นาโหนกนาครึ่ง
เอามากบอลูกกระทบงามๆขอขาดำใบหูดำกระทบนอกนิดหน่อยบ้านไหนหัวหน้า
เบิ้งเอาโดดน้องเลย ใส่ก็ครับ
บ้านไหนครับอยู่บ้านไหน
ไม่น่าข้ามครับสิรินทรครับ
มีรถส่งบ่
มีรถส่งฟรีครับ
ห้องเบอร์มา
ศูนย์เก้าสี่สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสองห้าสี่ครับ
โทรหาเพิ่นเด้อ
ครับโทรหาได้เลยครับ
ราคาพอได้อยู่ประกันทองต่ำอยู่
ประกันครับ
ตัวบักใหญ่เด้อตัวบักใหญ่เครื่องเครื่องพานะครับเครื่องพาเครื่องอมหลายวันไหนอยาก
อยากสี่หมื่นครับ
อยากจักสี่หมื่นนะครับ
ครับผม
ลูกแม่
แม่นครับ
ลูกบามันบ่หรือลูกเล่
มั่นครับ
แม่เล่ครับสมบามันเป็นเล่มันลูกมันลูกแม่สีแดงแม่เล่สูงร้อยสามสิบบวกหน่อยๆราคาบ่สูงปานใดเด้อนะครับน้องมันอยากได้เท่าใดก็
อยากได้สี่หมื่นครับ เพื่อต่อ
เพื่อตัวว่าเอาไปหางัวเลี้ยงตัวแม่เด้อลูกมันนี่งามๆนี่ลำปีลำดาก็บ่เป็นอยู่บ้านใด
อยู่เดชครับ
ห้องเบอร์เลย
ศูนย์หกสอง
ครับ
หกห้าหก หนึ่งศูนย์สี่สี่ครับ
กำลังกินนมอยู่รถส่งมีวะ
มีครับ
ฟรีให้ยังโล
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยโลนะครับมักบ่เล่ลูกบามันเป็นเล่มันเด้อลูกเคิงกำลังเต่านมกันเนี่ยสวยมันละหิวนมอยากเขาได้อยาก
อยากสามหมื่นเก้าครับ
เท่านั้น
แม่นแม่ครับลูก
ผู้หรือแม่ลูก
ลูกผู้ครับ
สามสิบเก้าเด้อนะครับจะพาไปชมจะว่าให้งาให้ยุ่งวะเนี่ยบ่
บ่ครับ
โค้งจักหน่อยสมมีแล้ววะ
บ่ทันสมครับมันขึ้นนะบ่ทันสมมันครับ
แม่พร้อมสมลูกผู้เด้อหน้าหนานี่มักบอ เครื่องดำอยู่นะครับ จ้อยอย่างเดียว อย่างอื่นมันมีตำหนิดอกติดขี่กันนิดหน่อย
โอ้ยไปเบิ่งเจ้าผู้มือเด้อ ราคา ทายแต่ของขาวๆน่ะไหนเบิ่ง
สามหมื่นเก้าครับเปิดไว้
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกแม่มัน
บ่
มักบ่
แม่น่ะนะไพ่
ครับผม
เอาดีแห้งเจ้าพ่อสมระ
ขอเบอร์น้ำหัวหน้า
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
เจ็ดศูนย์หก
มามาให้ออก
ห้าเจ็ดสองศูนย์
นี่สามคน
มีรถส่งฟรียักโล
ร้อยโลส่งฟรีครับภายในราคากันครับ
หน้าตาแล้วคือนักฟุตบอลในเด้อนะครับ เตะเข้าโกจะคล้องดู เอฟ ซี ครับทั้งพี่สิบเจ็ด สิบแปดพี่ โอ้ เอา เอฟ ซี ครับทั้งพี่ มาหากินเสือกินสากินสิงอยู่ทั้งพี่มาซื้องัวป่ะ
แม่น
มันมาซื้องัวเราแต่แกมันมาซื้องัว
ไปตัดผมหลานไหนมาก็จะไปเผาหลานมันคือตัดส่ง
บอกว่าวัยรุ่น
คือวัยรุ่นครับแก
ส่งวัยรุ่นเด้อ
มาจากไสครับผม
พี่บุญ
พี่บุญได้ว่ามือนี้งัว
ได้ได้ไปได้แล้ว
ราคาเป็นยังไงมือนี้
ราคาครับพ่อพ่อฟัง
พ่อฟัง
พ่อซื้อพ่อขาย
มัดเท่ๆแบบเฮาก็ยังขายเลี้ยงงัวเกี่ยวหญ้าอยู่บ่อย่างนี้
โอ้คือกันเฮ็ด
เสียบแว่นดำอย่างดี
เอฟ ซี เจ้าได้ข่อย
เออมีแต่หน้าตาดีๆบ่น่ะ เอฟ ซี ผมนี่ประกันสมประกันสมอยู่บ่
ประกันสม
ไล่จักน้ำ
สองน้ำ
เมื่อละสองน้ำ
พ่อพ่อสองน้ำพ่อ
ลูกเงียว
ลูก
ราคาอยากแม่
หกสิบเจ็ด
ซ้ำสร้างนี่ ซ้ำสร้างนี่เขาจากเป็นจาก ลูกกำลังแหนนุ่มอยู่ ผู้หรือแม่ลูก
ลูกแม่
อ้วนนะย่างดี ร้อยห้าสิบบวก ความสูงแม่มันนะครับ เครื่องผ้านี่ละเอาเดี๋ยวออกมาตั้งปีจังหน่อย มักบอลูกแดงๆหนาๆเนี่ยเอานี่นี่ ลูกหนาดีเด้อโครงสร้างแม่ใหญ่ดี เบื้องหน้าเบื้องตาจักหน่อย มักบอ บ้านไหนล่ะแม่
มาเรียน
ไปคุยไกลๆก่อนเอ้า ที่บ้านไหน
วาลินบุงหวาย
บุงหวายวาลินเฮานี่เด้อไกลๆจำขี่จำดากอยู่นี่ ราคาต่ำๆต่อดีจ้ะบ่
ต่อได้
จักเหล่าขาวขวดใหญ่หนึ่งเท่าไหร่วะ
ได้อยู่
ขอเบอร์นำ
ศูนย์แปดแปดศูนย์สี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
ส่งฟรีจักโล
ฟรี ห้าสิบโล
ห้าสิบโลนะ ขอบคุณครับงัวเลี้ยงเด้อโค้งใหญ่ไผอยากได้ ราคากับพ่อได้อยู่ลูกแม่ยางงาม กำลังต่าวอยู่เรายืนเงาเงาอยู่นี่เป็นจังไดบ่ได้ขายนี่มื้อนี้
แต่ขายกับว่า บ่เป็นดอก
นี่มันยังไงนี่
จักแล้ว
บรรยากาศตลาดงัวนะครับวารินหกพฤศจิกา สวยๆมากนะครับ มันแห้ง โคกหนองนาโมเดลเฮา ย่ามนี่มากกะแห้งย่ามฝนมากกะว่าจืนโอ้ย รถบ่พอดีจักเทีย แรงมาแห้งมาผัดไง
นี่หัวหน้านี่ต้อยแน่นี่
ฝนตกมากกะว่าเละ
นี่หมอหัวหน้า ต้อยแน่นี่สองในบ่ว่าซั่น
จักว่าแนวใด ไปละครับลำรวยอยู่ดีมีแห้งถ้ามาค่าขึ้นจากเบิ่งงัวมาโลดอยู่ตลาดงัวนะครับอย่าไปเส้นทันมันบ่มีเลย
แม่นเส้นทันบ่มี
พุธ วันพุธกับวันอาทิตย์นะครับยามมื้อเช้ามาแต่เช้าๆดึกๆจะมีหม่องจอดรถนะครับ ในห้อยยังรออยู่ผลหลายนะครับแปดโมงครึ่ง โอ้อยู่โดนบ่ได้คนไทยก็ได้แดดออกบ่มีหยังครับมีแต่ฮ้อน
อย่าลืมเด้อว่าซั่นหัวหน้าอย่าลืมเด้อก๋วยเตี๋ยวไก่มาละนู่นพูดบอกให้ผมเนี่ยผมเบิ่งผมเป็น เอฟ ซี เจ้าเด้ อะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละโนนคูน
ครับ
มาซื้อบ่อยู่นี่
ผมมาซื้อครับว่าท่านได้อยู่นี่มา
มะละจังได๋คือซื้องัวไปใส่
โอ้ครับเอาไว้บ้าน
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ
ครับผม
อยู่ไสเกาะร้าน
อยู่ไอ้นะครับอยู่ไอ้นุ่นคูน
เอามาเลยค่ะโฆษณานี่สองถ้วยเลย
สองถ้วยเป็นบ่
ครับ
ครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่กันทะลักเด้อ
กันทะลัก
ครับตลาดกันทะลักก็ได้
เอาไปขายฮอดพุ่น
บ่แต่ว่าผมจะไปส่งก็ได้บ่ยาก
โอ้
ผ่านอยู่บ่หน้าผ่านนุ่นคูนบ่
ฟาน
ครับเดี๋ยว
มองไหนมองไหนพิกัด
พิกัดบ่ครับอยู่ตลาดนุ่นคูน
ตลาดนนคูนเลย
ครับผม เดี๋ยวหน้าฮอดหันปุ๊บโทรหาผมผมจะเอาไปส่ง
ตลาดอัน บ่เจริญเลยตลาดนนคูนเอาเจาะนั่น
แม่นบ่ตลาดมันสิเป็นป้ายบักใหญ่นะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่วะ
ครับผม
โอ้ยมันจะปวดขาซะเนาะบาด
นี่ ใส่ลูกชิ้นได้หลายเอา
ก็คืออยู่ซั่น
<laughs>